สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ศรีราชานะครับจะพามาร้านอาหารไทยสไตล์คาเฟ่ญี่ปุ่นนะครับเป็นร้านที่สวยดูดีดูแพงจนบางคนไม่กล้าเข้ามาเพราะว่ากลัวแพงนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าแพงจริงไหมครับแล้วก็หลายคนที่ขับผ่านไปมาเนี่ยเห็นหน้าร้านก็ยังไม่รู้อีกว่าขายอะไรร้านนี้ชื่อครัวสาละนะครับการเดินทางถ้ามาจากกรุงเทพก็เลี้ยวเข้าซอยร้านมุมอร่อยตรงข้างเซ็นทรัลศรีราชาขับมาเรื่อยๆก็จะเจอหอนาฬิกานะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายขับตรงมาร้านจะอยู่ทางซ้ายมือครับมีต้นสาละต้นใหญ่อยู่หน้าร้านนี่คือที่มาของชื่อร้านครับข้างหน้าเนี่ยเขาจะขายเป็นขนมปลาไทยากิของโปรดเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวขอซื้อกินก่อนเลยมันเป็นขนมรูปปลามีไส้ต่างๆนะครับแป้งเป็นสูตรญี่ปุ่นแท้ๆเลยทางร้านทำเองด้วยขายอันละ59บาทนะครับมีไส้ถั่วแดงญี่ปุ่นกับไส้คัสตาร์ดแป้งนุ่มหอมอร่อยมากแล้วก็มีเบอร์เกอร์ด้วยนะครับขายดีมากวันหนึ่งเนี่ยน่าจะเกิน100ชิ้นใครจะรู้ว่านี่คือร้านเบอร์เกอร์แสนอร่อยครับเคล็ดลับก็คือเขาทำแป้งขนมปังเองครับมีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบขนมปัง charcoal ซอสเบอร์เกอร์ก็ทำเองนะครับเป็นเบอร์เกอร์เนื้อวากิวด้วยนะอันใหญ่มากชิ้นเดียวอิ่มเลยนะครับเบอร์เกอร์เนื้อเนี่ยอันละ89บาทส่วนเบอร์เกอร์หมูอันละ79บาทนะครับขนมปังนุ่มเนื้อฉ่ำซอสอร่อยมีผักกรอบๆมีชีสนี่คือบรรยากาศในร้านครับเขาจะใช้โทนสีขาวมินิมอลหรูหราสะอาดสะอ้านน่านั่งมากภายในร้านจะถูกตกแต่งด้วยของสะสมที่เจ้าของร้านเขาเอามาประดับตกแต่งไว้นะครับสวยมากเป็นอาหารตาก่อนจะได้กินอาหารจริงครับมาดูเมนูกันเลยที่นี่ก็จะเป็นอาหารไทยรสชาติที่เราคุ้นเคยนะครับมีทั้งไทยอีสานหน้าตาน่ากินมากเดี๋ยวเริ่มจากจานแรกกันก่อนครับนี่คือลาบหมูทอดราคา185บาทครับเป็นหมูบดปั้นก้อนปรุงรสเครื่องลาบแซ่บๆแล้วก็ทอดจนเหลืองกรอบนอกนุ่มในเสิร์ฟ5ลูกครับหน้าตาเหมือนทาโกยากิเหมือนกันนะรสชาติแซ่บเบาๆอร่อยดีครับต่อมาเป็นยำวุ้นเส้นสูตรจากสุโขทัยบ้านเกิดพี่เจ้าของร้านนะครับจุดเด่นคือเครื่องเยอะถั่วลิสงกุ้งแห้งหมูสับรสชาติจะแซ่บกลมกล่อมไม่ได้เผ็ดจัดมากกินได้เรื่อยๆเพลินๆครับจานนี้185บาทมาดูเมนูส้มตำกันบ้างนะครับที่นี่เขาจะทำปลาร้าเองครับสูตรที่ร้านคือจะใส่สับปะรดด้วยเพิ่มความอร่อยกลมกล่อมจานนี้เป็นตำหลวงพระบางหลังๆเนี่ยเวลาเราไปกินส้มตำแล้วเจอเมนูนี้ต้องสั่งเลยนะครับเอกลักษณ์ก็คือเส้นแบนยาวกรอบรสจัดปลาร้าแซ่บๆใส่กะปิด้วยนิดนึงครับมีแคบหมูแก้เผ็ดจานนี้95บาทต่อมาเป็นตำสาละหมูยออุบลครับเป็นส้มตำสูตรเด็ดของทางร้านใส่เครื่องหลากหลายอย่างครับเป็นตำปลาร้าผสมตำไทยนะครับเพราะว่าใส่ถั่วลิสงถั่วตัดใส่กุ้งแห้งด้วยครับมีเส้นขนมจีนแล้วก็หมูยออุบลเพิ่มความอร่อยจานนี้ราคา110บาทไทยครับแล้วก็ต่อมาเป็นตำปลาร้าแซลมอน160บาทครับคือได้แซลมอนอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะเพราะว่าแซลมอนสดเนี่ยเกรดซาซิมิเลยนะครับและตอนนี้ในครัวก็กำลังทำแกงส้มปลาแซลมอนหน่อไม้ดองพริกแกงส้มจะออกทางใต้คือเผ็ดร้อนเครื่องแกงและพริกสดครับมีแซลมอนชิ้นโตใส่หน่อไม้ดองรสเปรี้ยวเค็มหวานครบรสจัดจ้านต่อมานี่คือกุ้งทอดนาเกลือครับราคา165บาทอันนี้อร่อยเลยครับเป็นกุ้งตัวกลางๆชุบแป้งทอดตัวแป้งมันจะมีรสชาติแล้วก็คือมันกรอบกินได้ทั้งตัวเลยนะอันนี้เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มหวานๆครับกินแล้วได้อารมณ์เหมือนเรากินกุ้งแพแต่ได้กุ้งตัวใหญ่ๆครับแล้วก็นี่คือปีกไก่ทอดน้ำปลาครับใช้ปีกไก่เต็มปีกหมักน้ำปลาจนได้รสชาติเค็มกลมกล่อมเข้าเนื้อชุบแป้งและทอดจนเหลืองกรอบครับกินกับน้ำจิ้มก็ได้หรือว่ากินกับส้มตำนี่ก็สุดยอดเลยครับจานนี้165บาทนะเนื้อย่างก็มีนะครับอันนี้คือเนื้อไทยวากิวย่างจิ้มแจ่วเป็นเนื้อวากิวริบอายครับย่างแบบสเต็กเสิร์ฟมากับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเนื้อนุ่มหอมอร่อยถูกใจสายเนื้อแน่นอนครับจานนี้295บาทและอันนี้อยากแนะนำเลยครับแกงเขียวหวานเนื้อขนมจีน 195 บาทครับเป็นเนื้อติดมันนะครับรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องแกงเขียวหวานพริกแกงทำเองด้วยนะและที่สำคัญเป็นแกงเขียวหวานที่ไม่หวานนำครับอันนี้คือถูกต้องเลยครับเมนูเนื้อก็เอามาทำเป็นแกงป่าเนื้อไทยวากิวได้อีกครับเป็นแกงป่าเนื้อติดมันอันนี้อร่อยแน่นอนครับต้องชมแม่ครัวที่นี่เลยนะรสชาติจะกลางๆทำให้ทุกคนกินได้หมดนะครับอร่อยถูกปากมากถ้วยนี้145 บาทเมนูอาหารจานเดียวก็มีนะครับเป็นน้ำพริกปลาแซลมอนกรอบผัดมากับข้าวเสิร์ฟพร้อมสเต็กแซลมอนชิ้นโตนะครับราคา190 บาทแล้วก็ปิดท้ายด้วยข้าวกระเพราเนื้อไทยวากิวเสิร์ฟพร้อมไข่ดาวเป็นเนื้อสับผัดแห้งรสชาติเข้มข้นเผ็ดหอมพริกแห้งและใบกะเพราจานนี้175 บาทครับของหวานก็มีด้วยนะครับเป็นไอศครีม soft serve ที่ทางร้านทำเองมีหลากหลายรสชาติเลยไอติมอร่อยมากเป็นร้านอาหารที่ราคาไม่แพงแต่บรรยากาศรสชาติความสะอาดและการบริการเนี่ยดีเกินราคาไปแล้วครับมากันได้ที่ร้านครัวสาละนะครับพิกัดถนนสุรศักดิ์2อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเปิดทุกวันตั้งแต่
10 โมงถึง 1 ทุ่มครับ
พิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์นะฮะวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ